Hi สวัสดีทุกคนนะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะแกในเกม Dead by Daylight Mobile นั่นเอง และเมื่ออัปเดตที่ผ่านมาแกเขามีการอัปเดตเยอะมาก หรอ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญนะก็คือมีการเอาแผนที่ใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลแบดแฮมซึ่งฉันจะบอกว่าฉันชอบดูคนเล่นแผนที่โรงเรียนอนุบาลแบดแฮมมากแกเพราะว่า เออมันเหมือนเราอยู่ในโรงเรียนอนุบาลนะแกแบบ <laughs> เออฉันชอบอ่ะเออฉันก็ชอบมากแล้วก็ที่จูมันก็เยอะด้วยแกแล้วก็ เวลาที่แบบ คือเอาง่ายๆนะ ทุกที่จูได้หมดเออทุกที่จุกได้หมด <laughs> จริงๆแกแล้ววันนี้ฉันก็มากับเยคอเดตเหมือนเดิมนะก็ยังเป็นชุดเขียวทองที่ฉันสุ่มมาด้วย เก้าร้อย เซลล์ออร่าเหมือนเดิมมาดูกันว่าเราจะสามารถที่จะรอดกับเกมนี้ไปได้หรือเปล่า เกมเริ่มละ เราอยู่ในโรงเรียนอนุบาลเรียบร้อยแล้วนะแกดูสิกระเป๋าสีส้ม สวยมากในนั้นมีห่อข้าวแกแม่ห่อไข่ต้มให้ฉันเมื่อเช้านี้แล้วแม่ก็น่ารักมากๆเลยไม่ลืมที่จะให้ผ้าเช็ดหน้าเวลาที่ฉันมีขี้มูกก็คือให้ฉันสามารถเช็ดได้โดยผ้าเช็ดหน้าอันนี้ไม่ให้ฉันไปเช็ดเสื้อเพื่อนนะแก อุ๊ย ผีที่ทำให้โปรไฟล์เราเป็นรูปสีดำมันจะมีสองตัวแกก็คือผีอีส้วมแล้วก็ผีอีโดนนะแก แต่ว่าจังหวะนี้ฉันว่าน่าจะเป็นอีส้วมมากกว่าเพราะว่าถ้าผีอีโดนมันจะมีแบบ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีแบบกลมๆอ่ะเห็นไหม ทีวีมันเปิดแล้วแกอุ้ยน่ากลัวมาก ดิฉันมาโรงเรียนอนุบาลคุณครูก็จะเปิดทีวีให้ดูแล้วหรอคือ ปั่นไปก่อนแกเพราะว่าอันนี้มันปั่นได้คนเดียวเพื่อนก็กำลังจุกอยู่นะตอนนี้ โอเคแกเรามีเพื่อนคนไทยด้วยหนึ่งคนชื่อคุณระดับตำบล แกเราเข้าตู้ดีไหมฉันกลัวมันอยู่ตรงไหนวะแก ตรงไหนวะ แล้วตอนนี้ฉันเอาเอา perk อีนี้มาด้วยนะแก perk ปาหินของอดัมนะ ก็คือ เผื่อฆาตกรมันแบบวิได้ยินเสียงเราเราก็ปาหินไปที่อื่นแกมันจะได้ไปหาเพื่อน <laughs> เออเราก็ปาหินไปใส่เพื่อนเลยแบบใช่คือจึ้ง ปั่นไปก่อนแกไม่งั้นเราจะไม่ได้เครื่องนะ เกมนี้ฉันว่าฉันน่าจะได้ปั่นแบบชิวๆอ่ะแกอุ๊ยอีบ้าใครทำใครทำแตก ใครทำแตกฉันไม่ได้ทำ <laughs> อุ๊ย แกเพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนจะพาขึ้นมาปะ เราไปปั่นดีไหม มันน่าจะไปแล้วแกปั่นดีกว่า มันน่าจะอยู่แถวเนี้ยแกวนๆอยู่อะฉันว่านะ เราปั่นไปก่อนแก เออเพื่อนก็จุกนานอยู่นะแกเวอร์อยู่ได้อยู่ เออ ได้อยู่แก ได้เลยค่ะดิฉันจะตั้งใจซ่อมเครื่องปั่นไฟไปนะ เออเลิศแกเห็นไหมแกเห็นผ้าเช็ดหน้าฉันปะ ในนั้นจะมีขี้มูกอยู่เยอะมากๆเลย โอเคแกตอนนี้เพื่อนไอ้ผีกำลังไล่ยายอะไรเนี่ย อะไรวะแกเจน <laughs> ฉันลืมชื่อ โอเคแก เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องเครื่องเราก็จะไปเครื่องที่สอง โอเคจึงช่ำ อุ้ยแกฉันเห็นหัวอะไรบางอย่างขึ้นบันไดมาเมื่อกี้ หวังว่าจะไม่ใช่นะอุ้ยเหี้ย ลงไปแล้ว คือ ตรงไหนวะมึงอ๋อตรงนั้น ต้องไปช่วยปะ แกต้องไปช่วยไหม ต้องช่วยแล้วล่ะ เอาอุ๊ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ แกนางจะวับกลับมาทีวีตัวนี้ปะ ไม่เป็นไร อุ๊ยเสียงอะไรแกน่ากลัวมากเลยอ่ะ ลงมาค่ะอีหนู อยู่ตรงนี้หรอโอเค อุ๊ยทีวีก็ใกล้มากเลยอ่ะเสียงมากเลย <laughs> อืม โอเคแกเลิศ โอเคจึ้ง ใกล้แล้วอีกนิดเดียว เพื่อนจุกอยู่แกได้อยู่ เออไปค่ะไป กลัว ออกมาค่ะ นี่แกเราไปสำรวจกันเราไม่ปั่นแล้วเราปั่นเครื่องหนึ่งพอเกมนี้ เราไปสำรวจกัน อ้าว นู่นแกเว้ย ปั่นแตก คือ ไปเถอะ <laughs> เปล่าฉันฉันแค่มาดื่มมาดิงแก เราไปหาทีวีกันเถอะเราจะรู้แกดูสิแกมันมันเหมือนจริงมากเลยนะฉันไม่รู้ว่า Dead by อ่ะมันแอบปรับไอ้นี้หรือเปล่าปรับภาพแกคือฉันว่าภาพมันสวยขึ้นเยอะมากเลยนะ มันอาจจะไม่ได้สู้ พี ซี อ่ะแต่ว่าฉันว่าภาพมันก็สมจริงมันก็สวยจึงได้อยู่อ่ะอุ๊ย ว้ายไม่ได้เห็นฉันแล้วขอฉันทัวร์ก่อนดิฉันมาทัศนศึกษาที่นี่ เออไม่ได้ตั้งใจนะเออจริงๆแกฉันฉันมันลงไปเองอ่ะเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยแกมันตามฉันมาปะ นี่แกมีตู้เย็นด้วยอ่ะเออโอเคออกมา มีตู้เย็นด้วย โอเคแกเอ้าอยู่ไหนวะมาปะอุ้ยมามามาแกเราลองล้มเรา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 ล้ม เอออุ้ยเกือบโดนไอ้ เกือบสตันหน้าไปทีนึง นางตามฉันอยู่ปะ อุ้ยแก อันนี้คืออันนี้คือบ้านเล็กใช่ไหม อันนี้คือฉันฉันเพิ่งได้เล่นเกมแรกเลยนะแก <laughs> ว้ายอีนี่ใช้ทางลัด คือ อ้าวอย่าตีหนู อ้าวมันเข้ามาแล้ว ย่าโอ๊ยเจ็บ <coughs> เจ็บ <coughs> ช่วยด้วย อุ้ยมึงมันขึ้นไม่ได้ <laughs> มันขึ้นไม่ได้อ่ะคือแบบใดอ่ะ มึงมันตามมาปะ ตามมาไหมแกชอบมันตามฉันอยู่เออแกมันตามจริงด้วยฮือ ไม่เอาไม่เอาเอออย่ามั่นอีหนูอย่ามั่นอืม แกแกมันแกมันพังอ่ะคือแบบอุ้ย ซ่อมแล้วเหรอแกจะเพิ่งปั่นเครื่องเดียวเองติดลบแน่เลย <laughs> แกมันตามฉันอยู่อ่ะแล้วฉันจะออกยังไงอ่ะคือแกเพื่อนเปิดประตูอยู่แต่ประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> ฉันวนกลับมาสองรอบเลยนะคือ อ้าวช่วยด้วย แบบใด แกโอเค อันอุ้ยอันนี้ก็เหมือนบ้านเล็กเลยแกแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เล็กมากโอเคอุ้ย โอเคแกอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือที่ให้เด็กๆมามานั่งเล่นใช่ไหมเออโรงเรียนอนุบาลเนาะ แต่ตอนนี้คือทางออกอยู่ตรงไหนเอ่ยอันนี้คือเลิกเรียนแล้วจะกลับบ้าน <laughs> แกแก ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะ แต่คือถ้าเราล้มเพื่อนจะมาช่วยเราไหมเอออะ <laughs> เอออีบ้านี่ก็ตามอยู่แหละเลิกตาม เออ แกทางออกอยู่ที่ไหนอะคือ แกแกมองช่วยบอกฉันมองหาทางออกดีอยู่ตรงไหนวะ อุ้ยฉันได้ยินเสียงคนแทะโทเทมแต่มันแทะอยู่ตรงไหนอะ อุ้ยได้ยินอีกแล้วคือ โอเคแก ฉันไม่มองหลังแล้วจังหวะนี้ฉันมองหาอย่างเดียวคือประตูประตู เออ เออ เออโอ๊ยจะเจอแล้วประตูเออประตูประตูปะวะประตูไอ้เออบังให้ฉันด้วยเปิดสิเว้ยเปิด บังให้เราอีเจ๊จะมาบังเจอแบบนี้ โอเค <laughs> คือ แบบใด แบบใด Oh my gosh Oh my gosh โอเคแกบวกหนึ่งอยู่ปั่นคือปั่นไปแค่เครื่องเดียว <laughs> ปั่นแค่เครื่องเดียว เออก็นี่คือการรีวิวแล้วนะแกก็ถือว่านี่แหละคือการรีวิว <laughs> โอเคฉันจะบอกว่าด่านเนี่ยมันคือมันเป็นด่านที่แบบมีที่จุกเยอะมากฆาตกรอาจจะแบบปวดหัวกับมันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแกแต่ก็เป็นด่านที่เล่นแล้วสนุกดีนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย